เวลาทำขนมที่ต้องใส่ถั่วลิสงหรืออาหารเนี่ยเสียเวลาต้มมากๆ แต่สูตรนี้เนี่ยใช้เวลาแค่ 10 นาที ก็จะได้ถั่วลิสงที่นุ่มบานอร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีเคล็ดลับในการต้มถั่วลิสง ให้นุ่มไว 10 นาที มีเคล็ดไม่ลับง่ายๆ ถั่วลิสงแบบนุ่มแบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่บ๊ะจ่างใส่ขนมใส่อาหารต่างๆ วิธีที่จะทำให้ถั่วลิสงเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการต้ม นุ่มง่ายๆแบบนี้ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะเตรียมถั่วลิสงตรงนี้ 300 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำ1กะละมังแบบนี้ ใช้เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา ละลายลงไปในน้ำเลย คนน้ำและเบกกิ้งโซดาละลายแล้ว เจ๊ปานจะใส่ถั่วลิสงแช่ลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ เบกกิ้งโซดาจะทำให้ถั่วลิสงเนี่ยนุ่มไวค่ะเพื่อนๆ เราก็จะแช่อย่างนี้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ผ่านมา 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ในการที่เอาเบกกิ้งโซดามาแช่น้ำ แล้วก็แช่ถั่วลิสง ตอนนี้ถั่วก็นิ่มในระดับหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ และถั่วเขาก็จะเม็ดใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นนะคะ สีของถั่วลิสงก็จะเข้มแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อน ล้างจนสะอาดแล้วนะคะ ได้ถั่วเม็ดบานสวยงามมากๆ เขาก็นุ่มแล้วนิ่มในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำให้ถั่วสุกไว แล้วก็ต้มแป๊บเดียว 10 นาที เตรียมหม้อไว้เลยค่ะเพื่อนๆ หม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ช้อนสแตนเลส 3 คัน ช้อนสแตนเลสเป็นตัวสื่อนำความร้อนที่จะทำให้ถั่วสุกไว ใช้ 3 คันเพราะว่าเจ๊ปานใช้ถั่วตรงนี้ 300 กรัม 100 กรัมก็ช้อน 1 คันนะคะ เป็นปริมาณที่กะง่ายๆ แล้วก็เติมน้ำเปล่าใส่ลงไปให้เต็มหม้อเลยค่ะ แล้วนำมาตั้งแก๊สต้ม เปิดไฟกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ รอให้ถั่วเขาเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วถั่วก็เริ่มนุ่มขึ้น เราก็หมั่นคนนิดนึงนะคะ หลังจากน้ำเดือด เราจะต้มต่อไปอีก 10 นาทีนะคะ ต้มจนครบ 10 นาทีหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะปิดไฟแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ แล้วเราจะทิ้งไว้แบบนี้จนประมาณสัก 10 นาทีเหมือนกันนะคะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ถั่วเริ่มเย็นตัวลง เจ๊ปานก็จะเอาช้อนออกนะคะ ตัวนำความร้อนก็คือช้อน ทำให้ถั่วสุกไว มี3คัน เนื้อถั่วก็ นุ่มบานมากๆ แบบนี้เลย โอ้โห นุ่มมากเลยค่ะ เราก็ตักขึ้นนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วก็รอให้เย็น นำไปทำอาหาร ใส่ขนม ขนมต่างๆที่ใช้เนี่ยก็จะมีบ๊ะจ่างกุยช่าย ขนมใช้กล้วยอะไรต่างๆนะคะ ที่มีส่วนผสมของถั่วลิสง หรือพวกข้าวขาหมูบางสูตรก็ใส่ถั่วลิสง ต้มจืดต่างๆ ที่ใส่กระดูกหมูใส่ถั่วลิสงก็อร่อยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เวลาทำขนมที่ต้องใส่ถั่วลิสงหรืออาหารเนี่ย เสียเวลาต้มมากๆ แต่สูตรนี้เนี่ยใช้เวลาแค่ 10 นาที ก็จะได้ถั่วลิสงที่นุ่มบานอร่อย แล้วก็ไม่เละแบบนี้ด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่าย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ